แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเรื่อง
Tenses.
ระดับปานกลางชุดที่ 9 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
A. Do you want to see the movie Titanic with us? B. Oh no, I blank it 4 times already. 1. I'm seeing. 2. Will be seeing. 3. Saw. 4. Have seen.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยคนี้ใช้ present perfect tense have seen เพราะพูดถึงประสบการณ์ในอดีตที่ยังมีผลถึงปัจจุบัน คำว่า already เป็นคำบ่งบอกเวลา time marker ที่มักใช้กับ present perfect tense
ข้อที่ 2
Mount Everest, blank, the highest mountain in the world. 1. Is. 2. Has been. 3. Was. 4. Had been.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ภูเขาเอเวอเรสต์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ดังนั้นเราต้องใช้ present simple tense เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง
ข้อที่ 3
I have never seen him play squash, so I blank how good he is. 1. Didn't know. 2. I'm not knowing. 3. Don't know. 4. Hadn't know.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ฉันไม่รู้ว่าเขาเล่นสควอชเก่งแค่ไหน ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงในปัจจุบัน คำกริยา know เป็น stative verb ซึ่งไม่ใช้ในรูป verb บวก ing ใช้ present simple tense verb ช่องหนึ่ง เพราะพูดถึงความจริงที่เป็นอยู่ตอนนี้
ข้อที่ 4
I shall stay in Hua Hin for a week, and then I blank Krabi. 1. Will have visited. 2. Are going to visit. 3. Have visited. 4. Would visit.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคนี้พูดถึงแผนการในอนาคตที่วางไว้แล้ว Future Plan ใช้โครงสร้าง be going to บวก verb ช่อง 1 เพื่อแสดงว่า ฉันมีแผนจะไปกระบี่หลังจากอยู่หัวหิน1สัปดาห์
ข้อที่ 5
Bob blank for 5 years before he blank to Chicago. 1. Had studied, went. 2. Studies, go. 3. Will study, went. 4. Is studying, go.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ประโยคนี้มี before ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์สองเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ใช้ past perfect had บวก verb ช่อง 3 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง ใช้ past simple verb ช่อง 2
ข้อที่ 6
John blank about his admission on Monday. 1. Will know. 2. Is knowing. 3. Had known. 4. Knows.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ประโยคนี้มีคำว่า on Monday ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ในอนาคต เมื่อพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เราใช้ future simple tense โครงสร้างคือ will บวก verb ช่อง 1
ข้อที่ 7
He blank to go on vacation because he was tired.
1. Wants. 2. Is wanting. 3. Did not want. 4. Has wanted.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ประโยคนี้มีคำว่า because he was Thai ซึ่งเป็น past simple tense กริยาในประโยคหลัก ต้องใช้ past simple tense ด้วย ดังนั้นต้องใช้ did not want
ข้อที่ 8
Mary and her husband, blank, lunch in town yesterday. 1. Are eating. 2. Ate. 3. Had eaten. 4. Will eat.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคมีคำว่า yesterday ซึ่งบ่งบอกว่าเป็น past simple tense คำกริยาในอดีตของ eat คือ
8.
ข้อที่ 9
Where, blank, now? I, blank, to see you at your old apartment on University Avenue and it was empty. 1. Do you live, go? 2. Have you lived, went? 3. Will you live, go? 4. Are you living, went?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยคแรกถามถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นณขณะนั้นใช้ present continuous tense สำหรับคำถามเกี่ยวกับการกระทำที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ประโยคที่ 2 พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ใช้ past simple tense
ข้อที่ 10
I, blank, a nice bike almost 5 years ago, but it, blank, still in good condition. 1. Have got, will be. 2. Am getting, is. 3. Got, is. 4. Had got, is.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ประโยคแรกกล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นเกือบ 5 ปีที่แล้ว ดังนั้นต้องใช้ past simple tense ประโยคที่ 2 พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวกับสภาพของจักรยาน ซึ่งอยู่ในสภาพดี ดังนั้นต้องใช้ present simple tense ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.